สวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ผมTea6เองแล้วก็อยู่เกม RLcraft ก็วันนี้เราก็มากับไอ้เจ็ดนะครับ แต่ว่าไอ้เจ็ดมันยังไม่เข้ามา อาจจะมีคนหายไปคนนึงครับ คือไอ้แปมครับไอ้แปมอาจจะไม่อยู่นะ อาจจะไม่มาเล่นอีกแล้วนะครับ คือเหมือนจะติดปัญหาอะไรสักอย่างนะครับ ก็คืออาจจะไม่มาเล่นอีกแล้ว ซีรีส์นี้ก็จะเหลือประมาณ2คนนะครับ เดี๋ยวผมมาเล่าเรื่องอ่ะไม่มีผมแบบเล่นมาเยอะมาก แต่ว่าไม่ได้อัดคลิปนะ ผมก็ มันมีอยู่ตรงนึงเดี๋ยวผมไปให้ดูเนี่ยคุณจำตรงนี้ได้ไหมที่มีแบบว่าเฟรรี่อ่ะ ตรงเนี้ยมันมีรูอันตรายอยู่ เนี่ยเห็นไหม เนี่ยเว้ยแล้วแม่งเป็นรูมังกรเดี๋ยวผมเดินลงไปดู คือเป็นรูมังกรอ่ะคุณเจอเดี๋ยวคุณน่าจะเห็นจากคลิปที่ แล้วผมไม่มั่นใจเหมือนกันเพราะว่าอันนี้มันไอคลิปก่อนหน้านี้มันยังไม่ได้ตัดไงแต่ว่าไอรูเนี่ยตอนแรกอะผมคิดว่ามังกรอ่ะมันขุด มันแอบไปแบบว่าขุดเข้าไปหาหลบหนาวอะไรอย่างนี้แต่ความจริงไม่ใช่ครับมันคือมังกรจากคลิปตอนนั้นแหละ แม่งอ่ะ มันออกมา คือมันไม่ได้เข้าไปแต่มันออกมา แล้วมันก็หายไปไหนก็ไม่รู้อ่ะผมก็หาไม่เจอเหมือนกัน ก็ วันนี้ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับถ้ารับชมจบแล้วจระเข้สีทองหาจากไหน ไปหานู่นเหรอ ผสมไปเรื่อยๆ มันใช้อะไรไปเทมไอของจระเข้ มันใช้อะไรผสมพันธุ์ นี่ครับภารกิจวันนี้นะการตามหาจระเข้สีทองลังหู แต่ว่าตัวผมสลามสีม่วงสรุปสลามสีม่วงมีจริงๆใช่ไหมไอเชี่ยไบโอมเฮียนั่นน่ะ มันมีอยู่จริงใช่ไหมกูไม่เคยเห็นไว้อะ เก็บไว้ให้คลิช เอ้ยนั่นฝูงเวลดิวะ เฮ้ยไอเชี่ยนี่มันจ้องจะสดของนี่ไปหาไป เอ้ยมันฝูงเวลด้วยวะนี่ไงโจมตีระยะไกลโจมตีระยะไกล นี่มันเฮียอะไรอ้าว ไอเจ็ตออกเกมนี้ก็เสียวเลย ไอเจ็ตหลุดไอเฮีย เซิร์ฟค่อนข้างดี โอ้โห นั่นแหละไอเฮียเอ้ย เจ็ตหลุดกูก็ชิบหายเลย เจ็ดแม่แม่งครบเซตโอ้ยเวนเอ้ย เอาตัวตุกมอนช่วยกูดี โอ้โห ชุดเกราะ silver ครบเซตไอสัตว์ กูเหลือเชื่อเลย โอ้ยต่อยไม่เข้าโว้ย ไอ้เหี้ยมันเอาดาบกูไปถือด้วยอันตราย ดีมาลูกพ่อ แล้วตัวหนึ่งไอ้เหี้ยพี่เอาแว่นกูไปใส่ด้วย ไอ้เหี้ยเจมส์คอเซิร์ฟไม่ได้ ไม่ได้แดก สัตว์ตัวต่อไปมันกู ตายละ อ้าวพี่มีตัวตายโทษที ไม่ได้ตั้งใจ ได้ดาบคืนกูละ ใส่ก่อน รองเท้าอยู่ไหนไอ้เหี้ย ใครทิ้งวะ เคลียร์ให้แล้วสุดโหด จะเข้าเกมไม่ได้ ทุกอย่างจบลงเลยน้อง แต่มันกำลังจะมาใหม่ เข้ามาทุกอย่างจบหมดแล้วเว้ย กูก็จบแล้วเหมือนกัน เก็บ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  หมวกหายแฮะ ไหนวะเอ่ยอ๋อนี่หมวกเจอแหละ แอคปลาปลาปลา เหมือนเมื่อกี้มันโดนสะท้อนมันตายห่าไปเลยกูชิบหาย แรงมาก เนี่ยเอ้ยขอที่เด้งเลือดไอ้เหี้ยไม่เก็บไปแล้ว โอ้ข้างในของเยอะดีนี่หว่า ขอที่ฮีน เอาที่ฮีนมาเก็บแล้ว กูคงอยู่ตรงนี้สักพักอะ น่าจะรอดถ้าไม่เจอซอมบี้สุดโหด ไอ้เวร เหยียดเคมตีโดนกูด้วยละ ได้เสียมาเยอะปะได้มา7อันเองมันมีแค่7อันเอง มันที่กูเจอแค่ตัวเดียวเอง เจ็บแม่ตัวพิเศษนะถอยก่อนแล้วกัน อะไรวะเสียงลาววะ อ้าวภาพเด้งด้วย เฮ้ยเวลเยอะเก็บ โอ้หมวก silver เก็บอ้าวเก็บค้าง แครอทดี เฮ้ย คาวะ
ได้ยินเสียงกูปะ
เออได้ยิน
เนี่ยทำไมเสียงมันเหมือนอยู่ในท่อไว้สัส
เสียงมึงอ่ะไอ้เฮียมึงอยู่ในท่อเลย เฮ้ยเนี่ย
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
เออได้ยินได้ยิน
มันมาคุยไม่ได้มาคุยนานเนี่ย
ไอ้เฮียเสียงแม่งเปลี่ยนไปไอ้เฮียมึงเปลี่ยนไมค์เหรอ
ไม่ได้เปลี่ยนไมค์นะ มันจะมีเสียงแอร์เสียงพัดลมด้วย
เฮ้ยไอ้เฮีย กูแปลกใจว่าไอ้เสียงแปลกมึงแปลกตัวจริงปะเนี่ยเฮ้ยเลย
กูตามตัวใจเองกว่าจะเป็นไอมอนก็ได้
ไอ้เหี้ยเสียงมันเหมือนเจ็ดเลยไอ้เหี้ยหรืออ๋อพูดเบาปะเสียงมันเลยแบบว่าไอ้นี่
เออเสียงกูพูดเบากูไม่ได้พูดเต็มเสียง ก็มันอยู่หอรวมอ่ะให้กูตะโกนทำเหี้ยอะไร
เออ คิดว่ามึงโดนแบบว่าเก็บสบู่หายไปตลอดกาลเลยไอ้เหี้ย
ไม่อาจจะไม่มาคุยไม่ได้มาคุยบ่อยเพราะเน็ตแม่งเหี้ยมากเลย
อ๋อคิดว่าไม่คุยบ่อยเพราะว่าเนี่ยโดนรวมโดนจัดเยอะ
เดินจากก็เหี้ยนั่นแหละเนี่ย 4G กูค่อยมาคุยได้เนี่ย
ไอ้เหี้ย 4G เฉพาะวันอาทิตย์เปล่า
ไม่รู้อ่ะแบบตอนเย็นแม่งเหลืออยู่ 3G อ่ะกูนอนเศร้าเลยอะเน็ตหอก็ใช้ไม่ได้แม่งต้องไปสมัครสมัครปุ๊บแม่งก็บอกว่าชื่อกูไม่ตรงในระบบกูแบบโอ้ยไอ้เหี้ย
ชื่อไม่ตรงมึงอยู่หอยังไงชื่อไม่ตรงวะเนี่ย
กูก็ไม่รู้เหมือนกันแม่งบอกชื่อกูไม่ตรงในระบบกูแบบไอ้ซ่า
ชื่อโมอะบอกโม
อยากจะได้คุยอีกก็น่าจะตอนไหนว่าน่าจะประมาณวันศุกร์มั้งน่าจะกลับบ้านเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์กลับบ้านเนาะ
เฮ้ย กลับบ้านแล้วไม่อยู่หอ
ขี่กลับไปโหลดเกมไอ้ที่
อ๋อคิดว่ากลับไปบอกไม่อยู่แล้วหงหอยไปไล่สัตว์
เออ กลับมาโหลด
อ๋อ
DLC Elden Ring
เนี่ยกูได้นี่มาด้วยไอ้เฮียสลามอะงอปะ สลามอนมี11อัน
สลัมมอนมอน
กูตั้งใจหาสลามอยู่กูก็หาอยู่ไอ้เหี้ย เจอจากเข้าไป สรุปแม่งไอ้เหี้ย เด็กกงกูเพิ่งบอกกูเพิ่งประกาศไปว่าไอ้เหี้ยต้นคลิปบอกว่าเออไอ้เหี้ยแบบอาจจะไม่อยู่ ไปอยู่หอไอ้เท่เลย
กระเทหาย
อยู่หอเลย
คนหายกูบอกเลย
ของหายแน่จบแล้ว
จบแล้ว
แสดงว่าตอนนี้เพื่อนเพื่อนไม่อยู่เหรอเลยไง
ไม่หายหรอกไอ้เหี้ย มันไม่อยู่มันไปน้ำตกกูบอกกูไม่ไปไอ้เหี้ยแม่งรถกูก็แบบขับได้60แม่งบิดไป100อ่ะกูก็ขับสู้ไม่ได้ขับตามยากเนี่ย แล้วก็ขี้เกียจแบบเนี่ย
อ๋อไปอ๋อก็คือไอ้เหี้ยสี่คนน่ะสามคนในนั้นคือแบบมึงคุยกันเรียบร้อยแล้วแล้วก็เออไปน้ำตกกันอะไรอย่างเงี้ย
เออกูว่าไม่ไปแค่นั้นแหละ ขี้เกียจ
อืมตกมันก็เป็นโหดไง ก็คือจะมาคุยได้เฉพาะตอนที่เพื่อนไม่อยู่นะไอ้เหี้ยเหมือนเจ็ตเลยแบบ
ก็คือจะเป็นไอเจนแล้วมันก็อาจจะคุยได้นั่นแหละตอนมีเพื่อนแบบเสียงมันจะดังพวกหาก็ตีกันอยู่ตลอดแต่คนนึงแม่งก็ทะเลาะกับเมียทุกวันอยู่แบบโอ้ยเหี้ย
นาน
สงสารว่ะ
มันกลัวมีไอ้เจ็ตหนึ่งแล้วมีไอ้เจ็ตสองเลยนะ
เออแต่ดีอย่างหนึ่งคือกูอาจจะแบบสามารถกลับบ้านได้ตอนวันศุกร์
อ๋อแล้วก็เสาร์อาทิตย์แล้วก็อยู่อะนะ
อืมเสาร์อาทิตย์ก็อยู่บ้าน
อ๋อแล้วค่อยมาวันจันทร์มันไม่ไกลเหรอหอมึงกับบ้านมึง
ถ้ากลับ ขี่ชั่วโมงเดียวมั้ง100 โล
100 โล <laughs> อยู่กะ
อยู่กะ
100 โล เออก็น่าจะได้อยู่มั้งไอ้เหี้ยถ้ามันไม่ไกลขนาดนั้น
เกมก็เล่นไม่ได้ เซ็งตรงนี้แหละที่กูจะเชื่อได้เล่นแต่ Elden Ring เลย
หาเกมออฟไลน์เล่นเนี่ย มึงก็นั่งนั่งฟาร์มนี่ไงนั่งฟาร์มมอนฮันเนี่ย
กูเล่นอีเวนต์ไม่ได้ <laughs> มันฟาร์มอีเวนต์หมดเลย
เออก็ลองไง
เป็นไง RL ก็กำลังพัฒนาใช่ไหม
โอ้ไปเยอะเลยอะตอนมึงไม่อยู่อะไปเยอะเลย
เหลือเท่าเดิมอยู่เนี่ย
ก็ไอ้เจ็ดอะล่ามังกรมันว่าเล่นเลยแต่ว่าชุดกูก็แบบไม่ได้ชุดไอ้นี่ไม่ได้ชุดโหดขนาดนั้นกูก็ใส่ชุด
แล้ว
silver โง่
เนี่ย
ๆมันก็มีก็ถ้ามึงกลับมาเล่นมันก็จะมีมึงก็จะได้กระติกน้ำมังกรที่ไม่ต้องที่แดกได้8
กู
รอบแล้วก็กินน้ำสะอาดตลอดชีวิตแค่แหละ แล้วก็อาจจะมีอาวุธมังกรให้ด้วยแค่นั้นแหละ
เออ
ก็มีประมาณนี้ตอนนี้ต้องไปไล่หาออฟของโหด ของดีมาดู
อยากไม่ถึงเลย
ก็กูว่านั่งฟาร์มไปเรื่อยๆไม่ได้อัดคลิปในช่วงนั้น กำลังรอไม่ได้อัดคลิปกะว่าจะรอดูอยู่ว่ามึงจะมาตอนไหน
โอ้โหไอ้เรามาตอนไหน
เออแต่ตอนนี้ไม่เห็นมากูว่าเออโอเคช่างแม่งอัดเลยแล้วกัน โทนนี่มันคือน่าจะเป็นโยนเนอะ
ตัดเลย
กูบอกไอ้จนแบบเน็ตกากเกินเนี่ยอันนี้อันไหน
มีแต่กูไปบิ๊กซีแล้วเจอ Skibidi Toilet เนี่ย <laughs> อย่างเหี้ยเลย
โอ้ปกติมันมีทุกที่อ่ะกูอะผ่านโลตัสทุกวันไอ้เหี้ยเวลากูเดินเข้าโลตัสแล้วแบบไปเจอเจ๊เอ้ยเจ็ดเจ็ดไอ้เหี้ยตู้หมุน Skibidi Toilet ไอ้เหี้ย กูเจอตลอดเลยกูผ่านโลตัส
ดำดอวิ ดำดอเจ